สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครในเกม One Piece ภาค 4 นะครับว่า แต่ละตัวเนี่ยมันปลดล็อกยังไงที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนแรกเราจะมาดูกันที่ตัวละครกันเลยนะทุกคนว่า มีตัวอะไรให้เราเล่นบ้าง ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 43 ตัวละครนะทุกคน มีทั้งหมด 6 กลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของหมวกฟาง ก็จะเริ่มที่ลูฟี่ โซโล นามิ อุซป ซันจิ ชอปเปอร์ โรบิน แฟรงกี้ แล้วก็บุ๊ก กลุ่มที่ 2 จะเป็นหนวดขาว มัลโก้ เอส ไคโด บิ๊กมัม คาตาคุริ แชงคูด ทีช บาโทโลมิโอ คาเวนดิส กลุ่มที่ 3 จะเป็นลอ คิด ฮอคิน เบส มิฮอค จินเบ โดฟามิงโก คอกโคได แฮนค็อก บาร์กี้ กลุ่มที่ 4 จะเป็นอาคาอินุ คิซารุ ฟูจิโทระ สโมกเกอร์ ทาชิงิ กลุ่มที่ 5 จะเป็นรุจิ คุซัน ซาโบ อิวานคอฟ แครอท เรจู อิจิจิ นิจิ แล้วก็ยนจินะทุกคน ก็ตัวละครก็จะมีประมาณนี้แหละ และส่วนที่ 2 ก็จะเป็นว่าวิธีการปลดจะดูยังไงว่า ตัวนี้ปลดที่ไหนเดี๋ยว ผมจะพาไป ชมกันนะ
よし、やるか。
ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ด่านไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นหมวดเนื้อเรื่องนะทุกคน ก็เข้าไปปุ๊บก็จะไปที่ หน้าเตรียมตัวออกเรือนะทุกคน ให้ทุกคนกดไปที่ปุ่ม RB ถ้าเป็นคีย์บอร์ดก็ปุ่ม E อ่ะทุกคน กดไป2ที 1 2 จะมาที่ข้อมูลหน้าผู้เล่นนะทุกคน และให้เราเลือกไปที่เมนูที่ 4 เงื่อนไขการปลดล็อกตัวละคร มันจะมีบอกหมดเลยว่าตัวไหนปลดที่ไหนบ้างนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน แบบดูแบบ ค่อยๆไปทีละนิดนะทุกคน แล้วส่วนด่าน เดี๋ยวผมจะ เอาภาพมาแปะให้อีกทีหนึ่งว่า แต่ละตัวเนี่ยมันปลดที่ไหนบ้าง จะได้เห็นภาพกันชัดๆเนาะ นี่ก็ดูภาพไปก่อนเรื่อยๆ และทีนี้ ก็เดี๋ยวไปรับชมภาพกันเลยว่า แต่ละตัวเนี่ยปลดล็อกได้ที่ไหนบ้างนะ ไปรับชมกันเลย ก็จะมาในส่วนของตัวละครชุดแรกนะควรจะเป็นตัวละครเริ่มต้น จะมีลูฟี่ บาโทโลมิโอ ซาโบ แล้วก็เดจูนะ ในส่วนแรกจะเป็นด่านอาราบัตตาที่จะปลดได้ก็จะมีทั้งหมด5ตัว ด่านแรก จะปลดได้2ตัวก็คือโซโลกับซันจิ ด่านที่4จะได้ทาชิงิ และด่านที่5จะได้คอกโคได ต่อไปเป็นเนื้อเรื่องจากภาค NES Lobby ตัวที่จะปลดตัวแรกก็คือ อุซบได้จากด่านแรกเลย ตัวที่2จะเป็นคุซันได้จากด่านที่6 แล้วก็ล็อบรุจิได้จากด่านที่6เช่นกัน ต่อไปเป็นในเรื่องของมารินฟอร์ดนะ ด่านแรกที่จะปลดได้ก็คือคิดกับลอ ด่านที่3จะเป็นจินเบกับหนวดขาว ด่านที่4จะปลดล็อกแฮนค็อก ด่านที่5จะปลดล็อกเอส ด่านที่6จะทำการปลดล็อกอาคาอินุ ต่อไปจะมาเป็นในภาคโลกใหม่นะทุกคน ตัวแรกที่จะปลดได้ก็คือ ชอปเปอร์ ปลดได้จากด่านแรก โรบิน ด่านแรก ซังกี้ ด่านแรก บุ๊ก ด่านแรก นามิ ด่านแรก คาเวนดิชจากด่าน5 โดฟามิงโกจากด่าน6 ต่อมาเป็นด่านเกาะโฮสเค้กนะทุกคน ตัวแรกที่จะปลดได้ก็คือแครอทจากด่านแรก อิจิจิจากด่าน6 และก็เบสจากด่าน6เช่นกัน ตัวต่อไปจะเป็นบิ๊กมัมปลดได้จากด่านที่7 สำหรับในเรื่องสุดท้ายจะเป็นของเกาะวาโนะนะครับ ก็จะมี ตัวแรกฮอคิน จากด่านที่1 ตัวที่2คาตาคุริจากด่านที่3 แล้วก็ตัวสุดท้ายไคโดจากด่านที่5นะ ก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครจากเนื้อเรื่องนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครจาก โหมดล่าสมบัตินะทุกคน ตัวต่อมาที่เราจะสามารถปลดได้จาก โหมดล่าสมบัตินะทุกคน ตัวแรกจะเป็นสโมเกอร์ จากระดับอีสต์บลู ชื่อด่านผู้ชั่วร้ายที่สุดในตะวันออก ตัวที่2จะเป็นแชงคูด ปลดล็อกในระดับแกนไลน์ ชื่อด่าน2ผู้เป็นตำนาน ตัวที่3ทิชหรือหนวดดำนั่นเอง จะปลดได้จากด่าน ระดับแกนไลน์ ชื่อด่านการต่อสู้ที่เดิมพันด้วยตำแหน่งราชา ต่อมาเป็น 8 ตัวละครที่เหลือนะทุกคน ที่จะสามารถปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อทำตามเงื่อนไขสำเร็จนะ ตัวแรกเลยก็จะเป็นมาโก้ สามารถปลดล็อกได้โดยการได้รับ S จากการเล่นด่านมากกว่า 30 ด่าน ก็คือ ทุกคนจะต้องสะสมการชนะด่านนะครับ ให้ได้ระดับ S 30 ด่านขึ้นไป จะถึงสามารถปลดล็อกมาโก้ได้ ตัวที่ 2 ก็คือมิฮอค จะสามารถปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นมี ตัวละครมากกว่า 35 ตัวขึ้นไปครับที่สามารถเล่นได้ ตัวที่ 3 บาร์กี้ สามารถปลดล็อกได้จากการเคลียร์ด่านในโหมดล่าสมบัติ 15 ด่านขึ้นไป ตัวต่อมาคิซารุ ปลดล็อกก็ต่อเมื่อได้รับเหรียญ 115 แบบ ก็คือไม่ซ้ำกันนะครับ 115 แบบ ตัวต่อมาจะเป็นฟูจิโทระ จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อตัวละครระดับความสัมพันธ์ 3 ตัวขึ้นไป ถึงเลเวล 5 ก็คือ เวลาเราไปเล่นด่านไหนก็ตามอะครับ ถ้าเกิดตัวละครเลเวล 5 ขึ้นไปอ่ะ 3 ตัวก็จะสามารถปลดล็อกได้ทันทีเลย ตัวต่อมาจะเป็นอีวานคอฟ ก็คือปลดล็อกได้ด้วยการ เข้าเล่นโหมดล่าสมบัติ 30 ด่านขึ้นไป ด่านที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นนิจิ ก็ จัดการศัตรูให้ครบ 30,000 ตัวครับ ในด่าน ก็จะสามารถปลดล็อกได้เลย ก็คือ ด่านไหนก็ได้นะ แบบรวมๆกันแล้วให้ได้ 30,000 ตัว ก็จะปลดล็อกได้ ตัวต่อมาจะเป็นยนจิ สามารถปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อ ผู้เล่น สะสมเงินในเกมอะครับ ให้ได้ประมาณ 5 ล้านเบลี ก็จะสามารถปลดล็อกได้ทันทีเลย ก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน 43 ตัว ถ้าในอนาคตมี DLC ตัวไหนมาใหม่ๆ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเพิ่มนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิด ผมพูดชื่อตัวละครผิดไปหรือมีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะ ผมอ่านทุกคนเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม